สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวบัวเรียงเมืองใจ ตำแหน่งครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเป้า สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเป้านะคะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลบ้านเป้า อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งอยู่ในความดูแลขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเป้านะคะ ศูนย์ของเรารับดูแลเด็กตั้งแต่อายุ 2 ถึง 6 ปี มีการเตรียมความพร้อมให้เด็กๆครบทุกด้าน เช่น ทางกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา และอีกอย่างหนึ่งคือช่วยส่งเสริมด้านทักษะชีวิตประจำวันให้เด็กๆมีทักษะในการช่วยเหลือตนเองในประจำวันได้นะคะ เด็กของเราจะมีประมาณ 100 กว่าคนนะคะ มีผู้ดูแลทั้งหมด 9 คนนะคะ และก็มีคนพิการที่มาช่วยเหลือในการทำงาน 2 คนนะคะ คือคนที่ 1 ก็คือนางทองสุขจันตา และคนที่ 2 ก็คือนายวินนินแก้วจันทร์นะคะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราได้รับการสนับสนุนจากโครงการบริหารส่วนตำบลบ้านเป้า ไม่ว่าจะเป็นวัสดุอุปกรณ์ การเรียน สื่อต่างๆนะคะ ทั้งนี้ผู้ปกครองก็ยังให้ความช่วยเหลือ ให้ความสนับสนุน ดูแลให้ความร่วมมือในการทำโครงการหรือกิจกรรมต่างๆของศูนย์เป็นอย่างดีนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปพบกับผู้พิการทั้งสองท่านนะคะ ค่ะ ตอนนี้นจพ.จะพามาพบกับคนพิการคนที่ 1 นะคะขอคนพิการแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายวินินแก้วจันทร์ครับผม ตำแหน่งเจ้าหน้าที่พนักงานอาคารและสถานที่ครับผม
หน้าที่ที่รับผิดชอบล่ะคะ
ดูแลกวาดใบไม้เก็บขยะในโรงเรียนครับผม
ตัดหญ้าไหมคะ
ตัดหญ้าในสนามและรอบโรงเรียนทั้งหมดเลยครับผม
ครับมีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่มาทำงานตรงนี้จากเมื่อก่อนกับปัจจุบันนะคะ
จากเมื่อก่อนที่ไม่มีความชำนาญไม่มีความรู้เรื่องอะไรเลยแต่ตอนนี้ก็ทำงานได้ดีและสบายใจมากขึ้นทุกวันทุกวันเลยครับผม
อึดอัดใจบ้างไหมคะ
ไม่ครับผม เพราะว่าอยู่กับคุณครูทุกคนมีคุณครูทุกคนมีอัธยาศัยที่ดี และดูแลคนพิการอย่างพี่น้องกันเองเลยครับผม
ค่ะอาจจะขอถามนะคะว่าตอนนี้ได้เข้าร่วมโครงการ 70 วันมหัศจรรย์ของฉันไหมคะ
เข้าร่วมทุกซีซั่นเลยครับผม
โอเค แล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหมคะ
ก็จากที่ไม่เคยมีอะไร ก็ตอนนี้ ได้อันแบ่งเวลาให้มีเวลาออกกำลังกายและกินของกินที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพของตัวเองครับผม
ทำให้ร่างกายของเราเป็นไงคะ
เป็นแข็งแรงครับผมทำงานได้ดีครับ
แข็งแรงขึ้นทำงานได้ดีไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ
ครับผมไม่ได้เจ็บไม่ป่วยครับผม
แล้วต่อไปถ้าสมมติตอนนี้เขามีโครงการ โมเดล10 บาทคิดว่าโมเดล10 บาทนี้ มีปัญหาหรือว่ามี อะไรเกี่ยวข้องกับตัวเราไหม
อ๋อ ตอนนี้ก็เข้าร่วมอยู่ครับเพราะว่ามีประโยชน์และอัน มีประโยชน์ต่อ คนพิการ
ต่อตัวเองไหมคะ
ต่อตัวเองด้วยครับผมแล้วก็
และชุมชนล่ะคะต่อชุมชน มีอะไรเกี่ยวข้องหรือว่าได้ช่วยเหลือด้านไหนบ้าง
เอา ด้านชุมชนก็ถ้ามีการพัฒนาหรือว่ามีการทำงานร่วมกันในชุมชนก็จะไปช่วยครับผม
ทำงานใช่ไหมมีงาน ในชุมชนก็เข้าไปมีส่วนร่วมด้วยใช่ไหมคะแล้วตอนนี้มีความภาคภูมิใจในการทำงานตรงนี้ไหมคะ
ครับ ครับ ครับผมภาคภูมิใจมากๆเลยครับ
ท้ายนี้อยากจะขอให้คนพิการค่ะขอบคุณทางบริษัทที่จ้างงานเราทำให้เรามีรายได้ไปจุนเจือครอบครัวไม่เป็นภาระของสังคม จะขอคนพิการขอบคุณทางบริษัทเลยนะคะ
ผม ขอขอบคุณบริษัท โฟเกส SR นะครับผมที่ได้จ้างงานผมและให้ผมมีรายได้ไปจุนเจือครอบครัวครับผมได้มีงานทำอยู่ ในตำบลของตัวเองไม่ต้องไปเดินทางไกลไปทำงานที่อื่นครับ
ทำให้มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินใช่ไหมคะ
ทำให้มีความปลอดภัยครับผม
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะจะพามาพบกับคนพิการคนที่สองนะคะ ขอคนพิการแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนาง ทองสุขจันตา ตำแหน่งเจ้าพนักงานอาคารและสถานที่ค่ะ หน้าที่ที่ได้รับ
ผิดชอบ
ผิดชอบคือทำความสะอาด ปัดกวาดเช็ดถู ล้างห้องน้ำ ซักเสื้อผ้าเด็กเวลาเปื้อน
เวลามีกิจกรรมภายในศูนย์สามารถร่วมกิจกรรมได้ไหมคะ
ได้ทุกอย่างค่ะ
อยากจะถามว่า ตอนนี้70วันมหัศจรรย์ของฉันทำอะไรบ้างคะมีผลการเปลี่ยนแปลงในร่างกายหรือว่าในชีวิตเป็นอย่างไรบ้าง
อ๋อ มีประโยชน์ค่ะ ทำให้ร่างกายแข็งแรง ทำให้มีวินัยในตัวเอง ได้ออกกำลังกาย ได้กินน้ำแบบสม่ำเสมออย่างน้อยวันละ8 แก้วเป็นประจำค่ะ ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดีค่ะ
ค่ะและโมเดลวันละ10 บาทล่ะคะคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อสังคมหรือเป็นประโยชน์ต่อตนเองอย่างไรบ้าง
เป็นประโยชน์ต่อ ตนเองและสังคมค่ะ
ทำให้สังคม
ทำให้สังคม
ช่วยเหลือใช่ไหม
ช่วย เหลือ
ได้ช่วยเหลือสังคม
ใช่ค่ะ
ต่อตนเองก็มีวินัยขึ้น
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วคนพิการคิดอย่างไรกับการทำงานมีความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างคะ
อ๋อ การมาทำงานตรงนี้รู้สึก ดีค่ะ ดีกว่าเมื่อก่อน เมื่อก่อนไปไหนคนเดียวไปไหนไม่ค่อยได้ แต่ตอนนี้เข้าสังคม เข้าอะไรได้ค่ะ เข้ากับเพื่อน
ทำให้มีกลุ่มใช่ไหมคะ
ค่ะ
ในสังคมเวลาเขามีกิจกรรม เราสามารถเข้าไปร่วมได้ไหมคะ ในหมู่บ้าน ในชุมชนนะคะ
ได้ค่ะ
เช่น ถ้าสมมุติในชุมชนมีกิจกรรมหรืออะไร เราสามารถเข้าไปร่วม เช่นทำอะไรบ้าง
อ๋อ
ไปช่วยเขาทำอะไรบ้างคะ
อ๋อ ล้างถ้วย เก็บกวาดขยะบ้างค่ะ โอ้ เติมน้ำ เติมอะไรได้หมดค่ะ
เก่งมาก ต่อไปนะ คุณครูจะขอให้คนพิการขอบคุณทางบริษัท ที่ได้ช่วยเหลือเรา สนับสนุนเรา ให้เรามีรายได้จุนเจือครอบครัว ไม่เป็นภาระครอบครัว เกิดความภูมิใจนะคะ จากบริษัทไหนนะคะ
ขอขอบคุณบริษัท เอ็กเซนเซอร์ โซลูชั่น
ที่ทำ
ที่ทำให้ดิฉันมีงานทำค่ะ
มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ได้จุนเจือครอบครัวด้วยค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้ทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราก็กราบขอบพระคุณทางมูลนิธินวัตกรรมทางสังคม และบริษัทที่ได้สนับสนุนให้คนพิการได้มีรายได้ มีอาชีพ สามารถแบ่งเบาภาระ มีเงินไปจุนเจือครอบครัว แบ่งเบาภาระในหน่วยงาน เช่น แบ่งเบาภาระครู แม่บ้าน ทำให้เกิดประสิทธิภาพในการทำงาน แบ่งเบาภาระครูในการทำงาน ทำให้เด็กเกิดการพัฒนาที่ดี ขอกราบขอบพระคุณทางบริษัทเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ให้คนพิการได้มีงานทำค่ะ